เหล่าดาราเซเลบร่วมงานปาร์ตี้วันคล้ายวันเกิดปุ๋ยนิทัศน์ดารานักแสดงพิธีกรรุ่นใหญ่ของวงการบันเทิงกันอย่างอบอุ่น ซึ่งปีนี้มาในชื่องานปอปุ๋ยปาร์ตี้ทีมปอปาที่เป็นคุณ โดยผู้ร่วมงานพร้อมใจกันแต่งตัวจัดเต็มตามธีมแบบไม่มีใครยอมใคร งานนี้มีคนดังในวงการบันเทิงร่วมงานคับคั่ง เช่น ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวรารักษ์เมธา สิริวัฒนาวรากร ผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์หนองบัวลำพูประจำปี 2024 คุณเควินโจ ผู้อำนวยการสถาบันสอนออกแบบทรงผมนานาชาติเควินโจหญิงอ้อย สิทธิวดี กิตติสิทธโท จุ๊บแจงวิมลพันธ์ ชาลีจังหาร โกธีรศักดิ์พันธุจริยา ตุ๊กกี้สุดารัตน์ ลีซอธีรเทพวิโนไทย จอยทีสเกิร์ต เปิ้ลภารดี นิวเชื้อชาติ พี่เอ พี่บีสตีเล็ก และคนวงการบันเทิงอีกมากมาย มาร่วมแสดงความยินดีและอวยพร ท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่น ในค่ำคืนที่สนุกสนาน สำหรับคุณปุ๋ยนิทัศน์เริ่มเข้าวงการมาตั้งแต่ปี 2530 จนถึงปัจจุบัน เป็นดารานักแสดงที่ฝากฝีไม้ลายมือให้เห็นกันมานาน เป็นดาราที่ตั้งใจและทุ่มเททำงานอย่างเต็มที่ และเมื่อใดที่ว่างเว้นจากการแสดง ก็จะทำงานช่วยเหลือสังคมในหลาย ๆ ด้านมาโดยตลอด
วันนี้นะเป็นวันเกิดของคุณปุ๋ย ก็ขอให้คุณปุ๋ยเนี่ยประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกอย่างจะทำอะไรก็ตาม ขอให้มีคนมาส่งเสริม อุปถัมภ์ค้ำจุน ให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรงนะครับ และก็ตอนนี้ก็ วันนี้อุตส่าห์แต่งหญิงมาเพราะเพื่องานคุณปุ๋ยโดยเฉพาะหมอเมธาหยุดงาน1วัน คุณโก้บอกว่าให้พูดค่ะวันนี้ก็ยินดีนะคะ แล้ว ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณสถาบันออกแบบทรงผมเควินโจด้วยที่แต่งหน้าทำผมให้คุณหมอเมธานะครับเอาอยากให้ หมอเควินโจกล่าวอวยพรคุณปุ๋ยสั้นๆนะครับ แล้วก็ให้ทางนี้ด้วย
วันนี้นะครับก็เป็นวันดีนะครับเป็นวันเกิดของพี่ปุ๋ยนะครับซึ่งเป็นพี่ที่น่ารักเสมอมาเลยก็คือคอย support น้องตลอดเวลามีอะไรก็เป็นห่วงน้องตลอดนะครับไงวันนี้ก็ขอให้พี่ปุ๋ยนะครับมีความสุขมากๆนะครับทำอะไรก็ประสบความสำเร็จจากที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้วก็ขอให้สำเร็จขึ้นไปยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะครับเฮงๆครับ
พวกเรามาเนี่ยเพราะว่าตั้งใจจะมาอวยพรวันเกิดให้คุณปุ๋ยนะคะ ขอให้คุณปุ๋ยเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะเย้
ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆนะคะเปิ้ลจะเป็นกำลังใจให้นะคะ
ก็ขอให้คุณแม่เอาสุขภาพแข็งแรงแล้วกันนะคะ แล้วก็อยู่กับพวกเราอยู่เป็นสีสันในวงการบันเทิง เป็นให้ทุกคนแบบว่าสักการะบูชาแบบนี้ตลอดไปนะคะ Happy Birthday แม่ปุ๋ยค่ะ
ก็ขอให้แม่นะคะ ปีนี้แซยิดแล้วนะคะ ก็ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงค่ะ เป็นร่มโพล่มไทรของพวกเราทุกคนนะคะ รักแม่ที่สุดค่ะ
พรใดอันประเสริฐพรใดอันเลอเลิศที่มอบให้กับปุ๋ย ย้อนกลับคืนกลับไปหาทุกๆท่านร้อยเท่าพันทวี และโดยเฉพาะ <laughs> ขอให้เรารักกันตลอดไปแบบนี้นานๆ